นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ 6 บ้านหนองเจริญที่เคารพรักทุกท่าน วันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านหนองเจริญ โปรดเลือกนายบำรุง หล่อจิต เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ชาวบ้านหนองเจริญต้องการ พัฒนาบ้านเรา พูดจริงทำจริงไม่ทิ้งประชาชน ขอเป็นทางเลือกใหม่ จริงใจรับใช้พ่อแม่พี่น้อง เลือกนายบำรุงหล่อจิต กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวหมู่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
6 บ้านหนองเจริญ พัฒนาชุมชนให้ดีขึ้น ซื่อสัตย์จริงใจชอบพัฒนา จิตอาสาตรงไปตรงมา ต้องเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 นายบำรุงหล่อจิต เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถ ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้อง พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านหนองเจริญ โปรดเลือก นายบำรุงหล่อจิต กา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 พร้อมเป็นคนของประชาชน เพื่อประชาชน หัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้น เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านหนองเจริญครั้งนี้ ต้องพิจารณา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
เลือกคนดีไว้ใช้งาน ไม่เคยปฏิเสธการช่วยงาน เลือกนายบำรุงหล่อจิต เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 อย่าลืมวันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านหนองเจริญ โปรดเลือกนายบำรุงหล่อจิต กา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 18 มีนาคม เข้าคูหา เลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านหนองเจริญ โปรดเลือกเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3